ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแกะกล่องมือถือ รุ่น Xiaomi Redmi แปด เอ นะครับ สั่งจากร้าน at เอ ดี Gadget นะครับหรือว่า at Gadget ใน Shopee นะฮะ สภาพภายนอกกล่องก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับส่ง เจ เอ็น พี Express นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของผมนะครับใช้กระดาษแปะไว้ เป็นความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลยนะครับ ตัวนี้สั่งมาใน ราคารวมจัดส่ง ทั้งหมดเป็น สองพันห้าร้อยสิบแปด บาทนะครับเฉพาะเฉพาะราคาเครื่องก็ น่าจะ สองพันสี่ร้อย กว่าบาทเนี่ยครับประมาณนี้ โอเคเปิดออกมานะครับ ถือว่ากันกระแทกกันกระแทกมานะฮะก็โอเคเลยนะครับ ดี ร้านนี้ผมเคยซื้อรุ่น เครื่องหนึ่งก็คือ Redmi หก เอ นะครับอ่าตัวนั้นจะ ซื้อให้คุณแม่นะครับเป็นคุณแม่ของแฟนนะครับตัวนั้นผม เขาฝากให้ซื้อให้นะฮะ ส่วนตัวนี้ผมซื้อมาให้คุณพ่อใช้นะครับ เป็นของขวัญวันเกิดของพ่อพอดีนะครับ วันเกิด วันเกิดพ่อเกิดเมื่อวานนะครับแต่ของเพิ่งมาถึงวันนี้โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะล่าช้านิดนึงนะครับคำนวณ คำนวณวัน พลาดไปนิดเดียวนะครับ จริงๆก็น่าจะสั่งถ้าใครอยากอยากได้เป็นของขวัญให้ใครก็แนะนำให้ รีบดูแล้วก็รีบสั่งไปเลยนะครับถึงก่อนยังไงก็ดีกว่า นะครับ โอเค แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามาในสภาพที่สมบูรณ์ก็ดีแล้ว ตอนนี้เป็นผ่านกสทชนะครับ Class B Class B นี่ อ่าเป็นเป็นประเภทที่เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์มือถือนะถ้าจำไม่ผิดไม่ไม่เกี่ยวกับว่าเป็น แบบ ของเกรด B อะไรนะครับคนละคนละอย่างกันฮะ อ่าตรงที่กล่องเขาก็จะเขียนบอกว่า Redmi แปด เอ Ocean Blue นะครับหรือว่าสีฟ้าน้ำทะเล แรมสอง รอมสามสิบสองกิกนะครับ กล่องสีขาว โอเค เดี๋ยวดูอีกนิดนึง พวกนี้ก็จะเป็นเลขพวก อี เอ็ม ไอ เครื่อง นะฮะ ไม่รู้ว่า เออ ว่าจะพูดอะไรจำไม่ได้ ครับก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ อืม อืมโอเค อันนี้มันก็จะยังอยู่ในชิลเลยนะครับยังไม่ได้ผ่านการแกะ ถ้าเป็นบางร้านเขาก็จะบอกว่าจะแกะ แกะซีลออกเพื่อเอา ใบประกันอะไรเนี่ยก็ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ ร้านนี้ไม่ได้แกะนะแล้วก็เป็นประกันศูนย์ สิบห้าเดือนนะครับ สิบห้าเดือนก็คือหนึ่งปีสามเดือนใช่ไหม เออเนี่ยเวลาเราแกะเราก็ต้องเบาๆนะเดี๋ยวค่อยให้มันให้มันไหลลงเองนะครับ หรือว่าใจร้อนก็ ดึงช่วย อันนี้ผมเปิดพัดลมด้วยนะครับก็อาจจะมีเสียงพัดลมเข้ามาแทรก เพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะฮะ แกะออกมานะครับก็จะเจอกับ เนี่ย ไอตัวนี้ น่าจะเป็นคู่มือนะครับอ่าเข็มจิ้มซิม คู่มือนะฮะคู่มือมีภาษา อะไรบ้าง ภาษา อังกฤษนะฮะ โอเค อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็น warranty card รับประกันนะครับ อ่าแล้วก็จะ เจอกับ Redmi แปด เอ นะครับสเปคคร่าวๆก็ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับจอ หกจุดสองสอง นิ้วเป็น เอช ดี Plus นะครับ Dot Drop Display ก็คือเป็นหยดน้ำนะฮะ Snapdragon สี่สามเก้า สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ กล้อง สิบสอง ล้านกล้องหลังนะครับกล้องหน้า แปด ล้าน ก็จะเป็นติดแบรนด์อ่า ที่เครื่องก็จะมีแค่คำว่า Redmi นะครับดูจากข้างขอบล่างนะเพราะว่าเป็นเครื่อง ของ อ่าเป็นตอนนี้ก็จะตีเป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi ไปแล้วนะครับ ก็อยู่ในเครือเดียวกันนั่นแหละ คุณภาพ Xiaomi เป็นยังไงก็ Redmi ก็คือนั่นแหละครับตัวเดียวกันนั่นแหละ อ่าโอ้ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน เงาเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆจะได้เห็นถึงความอ่า texture ของมันนะครับมันมันจะเป็น เหมือนที่ที่ขูดที่ขูดเล็บอ่าที่อยู่ตามกรรไกรตัดเล็บเลยครับ เนี่ย สัมผัสได้เป็นผิวสักๆนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็นใส่ micro เอส ดี card ใส่ซิมหนึ่งซิมสองเป็นนาโนนะครับแยกขาดให้เรียบร้อยนะครับ ด้านในกล่องก็จะมี ที่ชาร์จนะครับที่ชาร์จเป็น อ่า ที่ชาร์จเป็น ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ ห้าโวลต์สองแอมป์สิบวัตต์ สายชาร์จเป็นตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็ยังมีหูฟัง สามจุดห้า อ่ะเป็นเป็นช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ แต่ว่าหูฟังไม่แถมนะครับ เพราะ ทำราคา ประหยัดนะครับ อ่าโอเค ของในกล่องก็มีประมาณแค่นี้นะครับ อ่า สำหรับเครื่องของ มือถือของ Xiaomi นะครับ ก็ผมใช้มาตั้งแต่ รุ่นเครื่องแรกที่ผมใช้นะครับ เป็น Redmi Note ห้า นะครับ ก็ทำตกตอนขับมอเตอร์ไซค์นะครับ จอแตกไปก็ แต่ว่าก็เครื่องนั้นก็ใช้มาเกือบสองปีนะครับ ก็ใช้งานคุ้มอยู่นะครับ ใช้ เอาไว้ขายของออนไลน์อะไรเงี้ย มันจะทำแอปโคลนได้นะครับ ของ Xiaomi เนี่ยแอปโคลนได้ทุกแอปเลยนะครับ แล้วก็ ซื้อ Note ห้า มาแล้วก็ เป็นตอนนั้นก็ สั่ง Redmi ห้า เอ ให้พี่นะครับ พี่ฝากให้สั่งให้ ห้า เอ มาแล้ว แล้วก็หลังจากที่ Note ห้า ที่ผมใช้เครื่อง จอแตกไปแล้วก็มาเป็น Redmi Note เจ็ด นะครับ คือเครื่องที่ผมใช้ถ่ายวิดีโออยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนั้นก็เป็น ประมาณเดือนธันวาปี สองพัน สิบเก้า นะครับ ที่ที่เป็นช่วงที่ เอ ไอ เอส จัดโปรเหลือ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ผมก็ไปสอยมาพอดีเลยนะฮะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็ ของคุณแม่แฟนนะครับ ก็ฝากแกฝากให้หาซื้อให้นะครับ ก็จะเป็น Redmi หก เอ นะครับ ราคาตอนนั้นก็ สองพัน กว่าบาทนะ แล้วก็สุดท้ายล่าสุดนะครับ ก็คือเครื่องนี้นะฮะที่ ซื้อเป็นของขวัญให้พ่อนะครับ ก็เชื่อมั่นในแบรนด์ของ Xiaomi นะครับ ราคาคุ้ม คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่เสียไปนะครับ ประสิทธิภาพก็ ไม่เคยพังสักทีนะครับ ตั้งแต่ใช้มามีแต่จอแตกนะครับ หวังว่าเครื่องเครื่องที่ใช้อยู่ตอนนี้ Redmi Note เจ็ด จะไม่แตกครับ ถ้าไม่แตกก็ใช้ยาวๆไป สองปีนะครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรหนักๆ ถ้าใช้หนักๆก็ ใช้ที่ต้องการความเร็วผมก็ใช้ iPad mini อยู่แล้ว iPad mini ห้า อันนั้นก็คือ เหลือๆนะครับ ไม่ปกติก็ไม่ค่อยเล่นเกมเท่าไหร่นะโอเคนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแถมให้แป๊บนึง เดี๋ยวไปเอา ทิ้งท้ายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปลองแกะเปิดเครื่องอันนี้เป็นเคสนะครับ สั่งจากอีกร้านหนึ่งนะครับ แพ็กเกจก็ถือว่าดีโอเคเลยนะครับ เป็นเคสฝาพับ ฟิล์มฟิล์มกระจก สั่งมาแล้วนะครับ แต่ว่าแตกระหว่างขนส่งก็ น่าเสียดายมากนะครับ ราคาสามสิบกว่าบาท สามสิบเก้าบาท ก็เลย มันมาถึงเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ย จะสั่งมาใหม่มันก็ยังไม่ทันนะครับ ก็เลยยังไม่ ก็น่าจะยังไม่ได้ใส่ ติดฟิล์มให้พ่อนะ แต่ก็ยังดีที่มีเคสนะครับ เป็นเคสฝาพับด้วย โอ้ ก็โอเคนะฮะ น่าจะ ก็ยังพอช่วยได้ระดับหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวข้างหลังแกะไปเลยนะครับ อืม โอเค ชื่อ เนี่ย โอ้มันสวยเว้ย สวยจริง สวยจริงไรจริง เนี่ย เออ เจ๋วเจ๋ว อ่า เดี๋ยวเปิดเครื่องดูเลยแล้วกันนะครับ เคสนี่ประมาณ เกือบน่าประมาณร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิด อ่ะโอเค เปิดเครื่องเลยน่าจะมีแบตอยู่ในเครื่อง แต่ผมจะยังไม่แกะอันนี้ออกนะครับ เดี๋ยว เอาให้พ่อก่อน ค่อยแกะ เดี๋ยวค่อยถ่าย ถ้าว่างก็น่าจะลองถ่ายรีวิวอีก แต่ ก็คิดว่าคงไม่ได้ถ่ายแล้วครับ เราจะถ่ายรีวิว ตั้งค่าไปเลยนะครับ ให้มันเสร็จในคลิปนี้แหละ โอเค โอเคนะครับ เปิดเครื่องออกมาก็จะเจอกับ MIUI สิบเอ็ด นะฮะ MIUI สิบเอ็ด เลือกภาษา ก็เลือกเป็นภาษาไทย ไทย Wi-Fi นะครับ เป็น Wi-Fi เดี๋ยวใส่รหัส Wi-Fi ก่อน นะตอนนี้คือชื่อ Wi-Fi ของที่บ้านนะครับ เพราะว่าก็จะตั้งชื่อเหมือน เหมือนกับไอ้ Wi-Fi ของรัฐบาลเลยนะครับ เหมือนของเน็ตประชารัฐเลย เพราะว่า เวลา ข้างๆบ้านจะได้ไม่ต้องถามขอรหัสนะครับ เราบางทีเราเป็นคนจ่ายตังค์เขามาขอเล่นมันก็ อืม เนาะ นั่นแหละ แต่ถ้ามีธุระจริงๆแบบ เออ ต้องการเน็ตจริงๆ ใช้ได้นะฮะ แต่ส่วนมากเขาก็มีอินเทอร์เน็ตกันหมดแล้ว ข้อตกลงนโยบาย เออ ฉันยอมรับ อืม ตรวจสอบอีกครั้ง อ่า ให้มันอัปเดตก่อนนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเก็บ เก็บอันนี้เข้ากล่องก่อนดีกว่า อ่า ที่ชาร์จนะครับก็ เดี๋ยวค่อยไปแกะทีเดียว นะ ก็คือที่ชาร์จปกติของใหม่มันก็จะมีพลาสติก หุ้มมาให้หนึ่งชั้นนะครับ เราเราก็ควรจะแกะออกไปเลยนะฮะ ก็คือถ้าปกติถ้าเราไม่แกะเกิดมันร้อนอะไรอย่างนี้ ความร้อนสูง มันจะเป็นตัวนำ ตัวนำความร้อนเป็น เป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลยนะครับ ก็แกะไปเลย ไม่ต้องไปกลัวมันเปื้อน เปื้อนอยู่แล้ว โทรศัพท์ แค่ที่ชาร์จเอง อันนี้คืออะไรวะ อันนี้ตรงห่อ นี่คือ นี่อยู่กับเคสหรือว่าอยู่กับ น่าจะอยู่กับมือถือ อันนี้นี้หรือเปล่า อืม เดี๋ยวคลิปนี้ผม ผมพอแค่นี้ก่อนก็ได้นะครับ น่าจะ หรือว่าอยากดูอะไรหรือเปล่า อุปกรณ์ iPhone ไม่คัดลอก เดี๋ยวให้ดูเคสกับความเงางามของตัวมือถือ สวยดีว่ะ บัญชีข้าม เออ ข้าม Google ไปก่อน เพราะยังไม่มีบัญชี Google ต้อง ต้องสมัครให้อีกแล้วนี่ อืม โอเค อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นแกะกล่องแบบ เพิ่งมาส่งเมื่อกี้นะครับ ก็เลยอยากแกะเป็น เป็นหลักฐานด้วยนะครับ เวลาเราสั่งของ ออนไลน์นะฮะ เผื่อมีอะไรผิดพลาดก็ อย่างน้อยก็มีวิดีโอเป็นหลักฐานนะครับ เวลาเคลมเวลาอะไรอย่างนี้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้กับ Redmi Note แปด อ่ะ ไม่ใช่ครับ Redmi แปด เอ ผิดพูดถูกก็จำ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ